ไหนมึงเอาแม่งมาคุยดิ
พีโร่แล้ว แม่พีโร่แล้ว ก็อะไรอะเลือกอาวุธ
ยังอยาก ยังอยากกินข้าวด้วยมือตัวเองหรืออยากให้คนอื่นป้อน
ไอ้ปาต้องเลือก เลือกอันไหนดีวะเลือกอาวุธอะไรดีวะไม้ผู้หัว
แล้วแต่มึงอยากได้อะไรอ่ะ
อ่าอยากได้
มึงอยากได้อะไรก็อันนั้นแหละ
มึงเป็นใครวะ
แทงสนุกไงอยากได้แทงสนุก
Only one bullet man only one bullet hit your head fuck you fuck you
นี่คืออะไรอ๋อก็กูหยิบคารีมาแล้วอ่ะ
โอ้ เล่นเอไม่เป็นเล่นเอไม่เป็น
ไม่ใช่แม่งโดนแบนเว้ยเพื่อนหยิบมาแล้ว
เออยังไม่โดนหยิบไปเลย อาซาเมียตาย
สวยสวย
กูเดินมาแล้วกูโหดมาก กูเดินแบบมั่วๆมาเลย ช่วยเหลือกูแล้วก็ดีนะกูกูเหลือสองมันเพื่อน <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูให้ กูให้มันยิงเข็มฉีดยาให้ให้กูได้ปะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยสี่นัดไม่โดนเลยสา กำแพงล้วนไอ้เหี้ย
สิบนัด มึงรู้ไหมกูทำงี้ดู
บทปิดเพลงเหรอวะ
สาทำไร สากูก็อยากโอ้ยโอ้ โอ้ย กูอยากช่วยมึงว่ะสา
เป็นไงสูตรกูเป็นไง นี่ไงสูตรกูเป็นไง
เฮ้ยมึงเก่งจังอะ
เออ อ๋อเอาไปสามแล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเพื่อนดูกล้อง ดูกล้องดูนี่แหละ
สองตัวด้านหน้า โอเคอีกตัวหนึ่งอยู่ด้านหลัง
ครบ
แพนอยู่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  แพนเสร็จแล้ว
อุ้ยโลโลครึ่งหลอดครึ่งหลอด
แก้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 ด้านหลัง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 
ครึ่งหลอดนะครับสวย
เออสวยโอ้โหไม่ตาย
ตรงนี้สองตัวเลยเพื่อน
มีวันนี้
ไซบีตัวนี้
ของพึ่งมาละ
เออนอนเล่นอยู่ตรงนี้ตอนนึง
ตรงนี้ตรงนี้ตัวหนึ่ง ตรงนี้ตัวหนึ่ง
ไซบีสองไซบีสอง เดินไปไซตัวนี้
เชมไนออฟไลน์
ตาย
ไอคอนประมาณ
มิวมิวอยู่ไซบีนอนเล่นอยู่ นอนเล่นกล้อง
เอ้าแล้วทำไมทำไมพึ่งกูไม่แตกออกมา
น่ากลัว
ว้าย
เอ้าใครยิงก
โอ้ย
บีไปบี
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ู ไอ้เหี้ยยิงไปหนึ่งมาอีกหนึ่งไอ้ซัด ยิงไอ้เหี้ยเมโตดิไอ้สัส กูอยู่ระหว่างกลางได้ไง เอาล้มเหรอ เฮ้ยทำลายสิ โอ้ยเมโต
อ๋ออยู่อยู่หลังอยู่อยู่หลัง
โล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 เมโตโล
โอ้ยเอ้ยแม่งหมอมันดักแบบหมอดักอยู่บันไดหลังไกลเลย
ไม่ได้หลังเหรอ
เออสวยเนี่ย
หลังไหนวะไอ้เหี้ยหลังตรง
มาไงอ่ะ
เฮ้ยแลก โลโลโลสองตัวโลสองตัว
ตายตายตายสองตายสองตายสอง
โอ้ย
ตายตายตาย เอตาย
เอ็ดเอเอโลเอโลเอ็ดเอ็ดขอเม็ดเดียว
เอตายละ ตายแล้ว ตายสองสเลตตาย
สวยสวย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ฟิวฟิวอยู่นอกใช่
ตัวเหี้ยอะไรมันสแกนกูวะ
อยู่หน้าหน้าเจ็บมากเจ็บมากเลือดเหลือหนึ่ง
สองหนึ่งสองหนึ่ง
สวย
เฮียปืนอย่างดีเลยสัตว์ โอ้ยทำไม
ไอเสียงปืนมันเพราะ
ทำไม
อยู่หลัง
ตาย
สวย
เอ้าไอ้เหี้ยมันเห็นอะไรกูวะ
บอมดรอปสาขวามาเพื่อนไม่ดูให้ สวยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ผมเห็นแค่เงา
ล้มหนึ่งสวยสา อยู่หน้าประตูตัวหนึ่ง โอ้ยอย่างละตัวเลยสาซ้ายขวา
สวย ซัดตัวหนึ่งสะ
เฮ้ยสา โอ้โหสาสุดยอดไอ้เหี้ย
สวย สวย
ชิวชิวโบชิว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 
แค่อยากจะขอเก็บ
เก่งไว้เหี้ยเก่งนะ
ไว้ที่เก่าและไม่บอกใคร